เจออีกแล้วค่ะ นี่ ดอกที่หนึ่ง นี่ เยอะแยะไปเลย เก็บ นี่จ้ะ นี่ก็มี นี่ก็ใช่ เห็ดขอนสน นี่ด้วยนะจ๊ะ เมื่อวานฝนมันตก ดินมันก็เลยแฉะเนาะ แต่บ่เป็นหยัง เฮาก็มาเก็บได้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็เป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะตายเนาะ เรามาเก็บกันก่อน นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะคะ ขอนสนทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็ใช่อีก ไม่เห็นบ่ เกิดข้างเห็ดแครอท แต่เราไม่เคยกิน เราไม่เก็บ เราเก็บแต่เห็ดขอนสนด้วยจ้ะ นี่ นี่ก็แม่น นี่ นี่ก็แม่น เดี๋ยวเราจะไปตัดรากเขาออกเนาะ นี่ก็ใช่ด้วยจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย เยอะไปหมดเลย ชอบมากนะคะ มักหลาย เพราะว่าเฮาเอาไปต้มน้ำ ต้มน้ำแล้วก็เอามาเก็บกองกันไว้ก่อน ต้มน้ำทิ้งเนาะ รสชาติเขามันจะเป็นเหมือน สำหรับโตเจ้าของนะ เฮาคิดว่ามันคล้ายไอ้เห็ดปวกบ้านเฮาแหม นี่ เยอะแยะไปหมด เห็นบ่จ้ะนี่ เก็บก่อน กำลังแซ่บ นี่นะ แม่นเบิดค่ะนี่ เห็นต้นนี่บ่คะ อวบๆ อุ้ย อวบคักอวบแน่นี่นะ อุ้ย ต้นอวบๆ กึบๆ แซ่บๆ เด้อจ้ะแบบนี้ นี่ ขอนสนนะคะ นี่ข้างขอนสนเฮาก็พ้อเห็ดผึ้ง โอ้ย ต้นมันหัก ทำเห็ดผึ้งด้วยจ้ะนี่ ผึ้งน้อยขาแดง แต่วันนี้เรามาเก็บ เรามาโฟกัสอันที่เห็ดขอนสนด้วยจ้ะ เฮามักเห็ดขอนสนเนาะ นี่ ต้นนะ กลุ่มหนึ่งมันจะเกิดเป็นจุ้มเป็นจุ้มนั่นนี่นะ กระดอกหนึ่งค่ะ นี่เด้อจ้ะ นี่เห็ดขอนสน มันแก่แล้วเนาะ นี่ ดอกมันบานละ แก่แล้วเฮาก็บ่อยากเก็บไปกินนะจ๊ะ เห็ดขอนสนนะคะ จะเกิดเป็นป่าแบบนี้ เขาตัดต้นไม้ เบิ่งตอมันหลายคัก มันก็ขึ้นมา แล้วก็พ้ออีกแล้ว พ้อเห็ด เห็ดผึ้งพร้อม โอ้ นี่ เห็นบ่คะ แอบกันดีคัก <laughs> นี่นะ นี่ก็เห็ดขอนสน แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ นี่นะ เฒ่าแล้วเฮาก็บ่เอา ปล่อยเขาให้เป็นเชื้อไป เอาเห็ดตับเต่า เอาเห็ดนี่แทน ให้เฮาก็พ้อ นี่ก็เห็ดขอนสน ดอกมันแก่แล้ว พ้อเห็ดตับเต่าอีกค่ะ นี่ ดอกกำลังแซ่บเลยอันนี้ น้อยๆ อ่อนๆ กึบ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  นี่จ้ะ พ้ออีกแล้วนี่นะ นี่เห็นไหมคะ นี่ เราจะทำการเก็บนะ เก็บตรงนี้ เราก็จะตัดออก เห็นไหมจ้ะนี่ นี่ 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 แม่นเขาเบิดเลยค่ะนี่ โอ้ย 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 นี่แล้ว โอ้ ดูนี่ค่ะ นี่ สลักมันกินว่าซั่น เอา กินไป กินไป ปล่อยเขากินไป เราจะเก็บดอกนี่ ดอกอวบๆ เลย พี่น้องเบิ่งนี่ ว้า งามคัก จวบๆ โอ้ย เก็บเข้าก่อน นี่จ้า เห็ดขอนสนเด้อจ้านี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เบิ่งนี่นะ นี่พี่น้อง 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 มาดูเด้อ นี่จ้ะ เก็บเอาไปเลย นี่ อ่อนๆ แซ่บๆ นี่จ้ะ ต้นอวบๆ นี่ก็ใช่เด้อจ้ะ ใช่หมดเลยนี่เห็ด ก็ไปเจอเห็ดตับเต่า อันนี้แก่แล้ว นี่แก่แล้ว ปล่อยเขา เป็นเสียง นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดขอนสน เก็บกำลังงามๆ นี่จ้ะ นี่ เฮาก็สิได้พอแกงแล้วค่ะมื้อนี้ โอ้ หมู่โทรมา เยอะมาก โอ้ เห็ดขอนสนเลยจ้ะ เต็มตะกร้าเลย ได้แล้วจ้ะ หนึ่งตะกร้าใหญ่ เห็ดขอนสนกับเห็ดผึ้งนะคะ นี่ ล้างเห็ดขอนสน นี่จ้ะ เห็ดขอนสนเฮาไปเก็บมา อันนี้ล้างน้ำที่สอง น้ำที่สาม ล้างสามสี่น้ำแล้วเฮาก็สิเอาไปต้มเด้อจ้ะ ต้ม 20 นาที แล้วก็เทน้ำถิ่ม เมนูเฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือผัดกะเพรา เห็นบ่จ้ะ ยอดอวบๆ ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำ ต้ม 25 นาที เพื่อความแน่ใจต้มไปเลยค่ะ 30 นาที เห็นไหมคะ จนเขานิ่ม แล้วเราก็เอาน้ำทิ้ง เทน้ำเขาทิ้งแล้วก็ไปทำเมนู รสชาติชอบมากเลย จ้า เห็ดขอนสนที่เราต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะกรึบๆ เหมือนเห็ดปวกเลยค่ะ หวานๆ เอาไปผัดกะเพรา ทำแกงเห็ด ถนอมอาหารแช่แข็งไว้กินหน้าหนาวเนาะ